จะให้ดูเด็กฝึกงานนะครับ เด็กฝึกงานของเรา ช่วยด้วยนะ บอกว่าช่วยด้วย
ที่แบบ เดี๋ยวดูก่อน
เดี๋ยวดูก่อน เด็กฝึกงานนะฮะ คุณชาย ลูกข่อย ก็ไปเช็ดตัวก่อนแล้วค่อยขึ้นมาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่นี่ก็ได้
เตรียมไว้ก่อนไง
อะไรนะ ฮะ
จะได้ไม่ต้องค้น
โอเค กระเทยไม่อ่านกินหรอก
โอ้ย
<laughs> ไม่ใส่เสื้อตัวสบายๆกว่านี้
อันนี้แหละสบายสุดละ
นู่นแหละเสื้อพี่น่ะเยอะแยะเลยน่ะ เรื่องสิเอาเสื้อของวงให้ใส่ดีกว่า ใส่เสื้อวงดีกว่ามันสบาย ดู
สาวน้อยเหรอแม่
แมน เสื้อวงของวงสาวน้อยอ่ะ ใส่สบายนะ
เนี่ยเราควรมีถังไป
พี่พับไปไหนมาเมื่อกี้ อันนี้ไง เอานี่ นี่เสื้อเหมือนพี่เปียวเนี่ย เอาไปเลย นั่นแหละ
คู่ละหนึ่งเหรอ
ใส่เสื้อคู่พี่เปียวไปเลย
ใส่เสื้อคู่พี่ไปเลยลูก
เอาตัวนี้ดีกว่ากางเกงเนี่ย อ่ะ นี่นี่นี่
เอาอันนั้นกางเกงเหรอ
เออ
อ่ะ รู้เรื่องตามนั้น
เอาไปด้วยไหมล่ะ เอาไปด้วยไหมเสื้อ เดี๋ยวมาใส่ที่นี่เหรอ
ก็ใส่เนี่ยแหละ
โอเคไป ผ้าเช็ดตัว
อยู่นี่
เอาผืนนี้ดีกว่าไหมเนี่ย มันจะได้เช็ดง่ายๆ นี่
อ๋อ ก็ง่ายเหมือนกันหมด
เอาไป นี่ซักแล้ว ไป
เอา
เอาอะไรอีก โอเค ไป เว้ย มันเย็นจะตาย บาสไม่ร้อนเลย ไหนดูห้องน้ำสิ ได้เนี่ย ห้องน้ำดีเลยนะเนี่ย เปิดเอาแรงๆ เลย เอาน้ำสะอาด ไปจัดการ นู่นห้อยผ้าบนหน้าต่าง <laughs> พี่น้อง ลูกข่อยบ่เคยมาเจอแบบนี้ แบบนี้คือดีสุดแล้วนะ โอ้ย มาดูชายแท้นอนสิ ดูชายแท้นอน
อยากไปมากเลย
มึงอาบน้ำไปเจมส์ กดสู้อาบไปน้ำ คือเดี๋ยวพรมมาปูนอนฉ่ำแท้ สูบ่ฮ้อนติ ฮ้อน แล้วมันก็เย็นดอก อ๋อ อันนี้คือมีไฟต่อ ไฟมาใส่นี่ เออ พนักงานไปใส่ว่าอีเปียวเด ทำไมไปลากไฟมาต่อ แต่มีเวลาค่อยมาต่อ นอนไปโลดเดี๋ยวก็ค่ำดอก พุ่นเด้ ป่าก็มี เดินนะทุกคน มันคือได้หม่องนอนดีแท้ แป้งไปไส
เฮ้ย เขาไปกับพี่แป๋ว วันนี้เขาจะไปโน่น หญิง องค์หญิง เออบ้านนี้บ้านครูหมอนอิงแล้วนี่
อ๋อ
มันอยู่ในข้างในใช่ไหม
ใช่ไหม <coughs> โอ้ยเจ็บคอ ไอแฮงแล้วก็เจ็บ โอ้ยไอแบบเรื้อรังมาก เปียวมันมีสายไฟนะ ว่าไง
เดี๋ยวอาบน้ำก่อนค่อยว่ากัน
โอ้เจ็บคอแฮงไออะไรก็ได้ เกียบไปใส่ เราไปซื้อโสมโอทีมานะที่เซเว่น เปิดให้แน่เสียม
โอ้ยจะเกิดว่าทายน้อยอะอ้อย อ้อยว่าสิ
ได้หาสแต็กหยัง
โอ้ยห่อน
เราคือได้เอาเสื้อผ้ามาห้อยไว้รถเพิ่น
เสื้อใส่มื้อนี้ล่ะ
รถฮอดดีสมมุติว่าคนอ้วนนี่ขึ้นเบิดสิทธิ์ขึ้นเดะนี่
ห่อนเว้ยจักสินอนจั่งใด
หึ คือว่าไปนอนรีสอร์ทซั้น
เอ้ย เงินสิกินยังบ่มีอยู่แม่เอ้ย
ถ้ากูมีเงิน อั่นใช้กูก็ยังมานอน เดี๋ยวจักหน่อยก็ค่ำ นอนไป คนเนี่ย คนอื่นเขาอยู่ได้กันทั้งนั้นเนี่ย ทำไมเราจะอยู่ไม่ได้ล่ะ คิดแค่นั้นเอง เดี๋ยวตรงนี้มันก็ร่มทั้งวันด้วย เดี๋ยวมันแดดมันไปผุ้นมันก็บ่นั่นหรอก ดีนะโดมมันสูงเนาะ
อืม
แม่น อากาศบรรยากาศข้างถนน แดดดี หลังเวทีเราอยู่ไสบัดนี้ มีแต่คนไอเป็นไอเดะเพราะว่ามันติดกัน บัดนี้เซ็งกันอยู่เทิงรถบัสบัดนี้เนาะ แม่นบ่เจมส์ มึงบ่น่าเป็นกะเทยแล้วเนาะเจมส์เนาะหน้าตามึงก็หล่อเดะ
เป็นเกย์
ฮะ
เป็นเกย์
<laughs>
<laughs> เป็นเกย์
ล่าสุดซื้อน้ำแข็งมาโบกหน้าไว้ติมันร้อน
โอ้ยมันร้อนอีหลีถ้ามีพัดลม
อุ๊ยมันเย็นแล้วเดะนี่เห็นบ่นี่ เนี่ยลมมาแล้วเยิดว่าซั้น บักฟุกมันคือบ่รู้ร้อนรู้หนาวนำเขาสู อืมนอนเชิดบ่รู้ร้อนรู้หนาวนำหมู่ดอกกูนอนอย่างเดียว ก็ไฟใช้ได้แหม
ไหน
คันนี่เขาเสียบกันอยู่บึ้มบั่มบึ้มบั่ม มึงว่าเขาเฮ็ดหยังน่ะ ฮะ
ห้องน้ำฝั่งนี้
ฮะ ก็นั่นเดะเขาเสียบอยู่นั่นเดะ
ทางนี้
เขาลากมาแต่ไส
ก็ต้องขึ้นรถแท้
แม่ค้าเขาใช้เครื่องปั่นบ่
ทางนี้ มันเป็นไฟอิหยังเขาเจ้าบุ มันเป็นไฟอั่น เจลอิหยังบุ
โซลาร์เซลล์
บ่รู้คือกัน
อ๋อก็สิบ่ไฟฟ้านี่ก็ซั้นได้เสียบพ่วงกันปานนี้ คันเราใส่แอร์บ่ได้เดะนี่
ใช่อะไรอยู่น่ะ
คันใส่แอร์นี่คือดับระนาวเบิดเลยนี่ตาย